วันนี้มีของมาถึงน้องหนูเล็กนะครับผม
อะไรเนี่ย
แกะดูเลยครับ
น้องหนูเล็กสุธินีเป็นกำลังใจให้นะคะเฮงๆปังๆจ้าจากพี่บุ๋มว้าย พี่บุ๋มหายไปเลยแต่มีของมาให้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
นี่คนคนปักอะไรนะคนปักเพชรให้หนู ฮะ
เอาแล้วพี่ไม่เห็นปักให้เลยอ่ะ
ฮะ
ของพี่ไม่เห็นปักให้เลย
อะไรเนี่ย อันนี้เขาส่งมาให้ฉันไม่ใช่เหรอ ส่งมาให้พี่ไม่ใช่เหรอ
ส่งให้ล่ะ
แค่ว่าหลาดเหรอ
ส่งให้ล่ะ
หนาขึ้นขวดนี่
ก็ยัง
มันคืออะไรอ่ะ
นั่นสิกำลังดูอยู่
อุ้ยลุ้นดีใจจังเลยของของเราต้นนี่
ก็คืออย่างแบบ
ลุ้นตื่นเต้นเว้ยตื่นเต้น
โอ๊ยตื่นเต้นกับเจ้าของ เว้ยก็อย่างก่อน
อุ้ยตื่นเต้นหนีดอก
คืออะไรวะนี่
ผ้าห่ม
แกะยังไง อ๋อ
ชุดบะ
เว้ยมันของดิสนีย์ด้วยนี่ ไหวผ้าขน
ผ้าห่มดิสนีย์
นำมาลามาลา ไป วันนี้เราไม่หนาวแล้ว เข้าสู่ช่วงหน้าหนาวเราไม่หนาวแล้วค่ะ ขอบคุณพี่บุ๋มนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะเฮงๆรวยๆนะคะพี่บุ๋ม